โอ้ มาแซงยี่สิบห้าเมตรสุดท้าย สะใจเจ้าตัวครับ สุดยอดจริงๆครับรุ่นนี้ น้องเวียครับกองกำลังไว้ พอห้าสิบเมตรสุดท้ายครับโอ้
รายการต่อไปเป็นรายการแข่งขันที่สองสามสอง
สุดยอด สองสามสองครับเสียนก
วิ่งสี่ร้อยเมตร
หญิง
หญิงอายุไม่เกินสิบสองปี
รอบชิงชนะเลิศลูกที่หนึ่งครับ
ลู่ที่หนึ่ง อนุบาลปราสาท
อนุบาลน้องลิลลี่มาอีกแล้วครับ
ลู่ที่สอง สีโค
สีโคเบอร์สิบเอ็ดครับ
ลู่ที่สามตาสอก
ตาสอกครับ
ลู่ที่สี่พนง
ธนง
และลู่ที่ห้า บ้านบุอนง
บุอันโนครับ วิ่งตามลูกของตัวเองให้ครบหนึ่งรอบครับแล้วก็รอบที่สองสามารถตัดเข้าลูกหนึ่งครับเวลาแซงพยายามแซงด้านขวานะครับเพราะว่าเป็นลูกที่หนึ่งครับอย่าแซงด้านซ้ายครับ
นักกีฬา เข้าที่
อีกประมาณหกรายการครับก็จะหมดการแข่งขันแล้วก็นักกีฬาฟุตบอลหญิงครับคู่แรกครับชิงชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีให้เตรียมตัวลงสู่สนามได้เลยนะครับ
เดี๋ยวมอง
ปล่อยตัวไปแล้วครับสี่ร้อยเมตรรอบแรกอาจจะประคองกำลังกันไว้ก่อนครับ พอรอบที่สองก็ค่อยสปีดครับ ลูกที่หนึ่งก็ยังเกาะกลุ่มไปเรื่อยๆครับ วิ่งตามลูกของตนเองไปก่อนนะครับห้ามตัดลูกครับไปเรื่อยๆจนกว่าจะผ่านรอบที่หนึ่งครับนำโด่งๆบุอันนงสามารถตัดเข้าลูกหนึ่งได้นะครับบุอันนงตัดเข้าไปเลยครับ ครับแล้วก็ รอดูลิลลี่ลำดับสองของอนุบาลเริ่ม speed แล้ว อนุบาลเริ่ม speed แล้วบุอันนงก็ก้าวขายาวๆตาสอตามมาติดๆมาดูโค้งที่สองครับ ว่าอนุบาลประสาทจะแซงบุอันนงได้หรือเปล่าโค้งที่สองครับเข้าสู่โค้งที่สามห้าสิบเมตรสุดท้ายว่ายังไงลิลลี่เริ่ม speed บุอันนงก็ไม่ยอมลิลลี่กัดฟันกัดฟัน ทันไม่ทันทันไม่ทันเหลือนิดเดียวน่าจะไม่ทันครับโอ้หนึ่งบัวนงสองอนุบาลสามโรงเรียนบ้านตาซอกครับโอ้ สี่ธนงครับ อ่าน่าจะเป็นโรงเรียนบ้านสีโคครับค่อยๆมาลูกค่อยๆมาให้ถึงลูก
รายการต่อไปเป็นการแข่งขันรายการที่สองสามสาม วิ่ง สี่ร้อย เมตร อายุไม่เกิน สิบห้า ปีรอบชิงชนะเลิศ ลู่ที่หนึ่ง บ้านพลวง
บ้านพลวงมาเลยครับลูกที่หนึ่งครับ
ที่สองตาสอก
ตาเสาะครับ
ลู่ที่สามบ้านพนง
บ้านธนงครับ
ลู่ที่สี่ บ้านพนง
บ้านธนงอีกครับ
และลู่ที่ห้าตาสอก
ตาเสาะครับธนงสองครับ ตาเสาะสองครับพลวงหนึ่ง ครับ รอบชิงชนะเลิศวิ่งตามลูกของตนเองนะครับในรอบแรก พอรอบที่สองก็ตัดเข้าสู่ลูกที่หนึ่งครับ
นักกีฬา เข้าที่
ระวัง ปล่อยตัวไปแล้วครับ สี่ร้อยเมตรวิ่งตามลูกของตนเองไปก่อนนะครับ ครับดูท่าวิ่งของนักกีฬาแต่ละคนเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของ บุคคลนะครับ ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ ครับ โดยเฉพาะโรงเรียนบ้านพนงครับโอ้ท่าวิ่งนี่ท่านผู้อำนวยการปรีชานี่ชอบใจเลยครับ ตัดเข้าสู่ลูกที่หนึ่งได้เลยนะครับ แล้วก็สปีดเป็นลำดับต่อไปครับ สองร้อยเมตรสุดท้ายครับตาสอยังนำอยู่หนึ่งสองครับ ตาสอแข่งกับตาสอครับโอ้ ดูท่าวิ่งเขาครับ จะแซงกันเองไหมตาสอสู้กันเองครับ ลวงไม่ไหวครับ ตาสอตาสอตาสออย่าให้เท่ากันครับผีหนอ แปดกับสามยอมครับ แปดกับสามมาให้ถึงครับโรงเรียนบ้านพนงครับ ไม่ถึงไม่สามารถให้เหรียญทองแดงได้ครับต้องให้ถึงเส้นชัยครับมาครับ ไม่ต้องสปีดก็ได้ลูกครับค่อยๆเดินมาลูกเห็นกลุ่มหน้าปกครับ ไหวเนาะโอเคถือว่าไหวครับสุดยอดจริงๆเบอร์เก้าสปิริตของนักกีฬาครับรายการต่อไปครับเกียรตินุครับ
รายการต่อไปเป็นรายการที่สองสองสี่ วิ่งสี่ร้อยเมตร รุ่นอายุสิบห้าปี
ไม่เกินสิบห้าปีครับ ลู่ที่หนึ่งครับ น่าจะเป็นตะสอหรือเปล่าครับดูตาม
ลู่ที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านตาสอก
ตะสอครับ
ลู่ที่สองสุวรรณวิจิตร
สุวรรณวิจิตรวิทยาครับ
ลู่สามพนง
ธนงหนึ่งครับ
ลู่สี่พนง
ธนงอีกลูกสี่ครับ
ลู่ที่ห้าสุวรรณวิจิตร
ครับเดินหน้าไปครับลูกสองสามสี่ห้าครับ เดินหน้าไปครับ มีจุดสตาร์ทเราทบให้เรียบร้อยครับ วิ่งตามลูกของตัวเองไปให้ได้หนึ่งรอบ ยังเหลืออีกสี่รายการสุดท้ายครับ นักกีฬาฟุตบอลหญิงนะครับเตรียมตัวด้วยนะครับ ให้ผู้ฝึกสอนได้เตรียมนักกีฬาเราจะลงทำการแข่งขันและกีฬาประเภทอื่นด้วยนะครับ
นักกีฬา เข้าที่
ไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บอลครับไม่ว่าจะเป็นตะกร้อครับ อีกสี่รายการนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้ผู้ตัดสินครับไปปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับ
ระวัง
ปล่อยตัวไปแล้วนะครับสี่ร้อยเมตร หญิงครับรอบชิงชนะเลิศ ครับรอบแรกก็ออมแรงกันไว้ก่อนครับ ประชาสัมพันธ์ครับฟุตบอลหญิง สิบสองปีระหว่างตะสอกกับอำตุนกงครับให้พร้อมลงสู่สนามนะครับ วอลเลย์บอลมีตกค้างหรือเปล่าครับเมื่อวาน ครับจะมีชิงลำดับที่สามวอลเลย์บอลตะกร้อก็จะให้ชิงที่สามก่อนก่อนจะชิงชนะเลิศนะครับ รอบสุดท้ายก็สามารถตัดเข้าสู่ลู่ที่หนึ่งแล้วก็สปีดเต็มที่สุวรรณวิจิตรตัดเข้าลู่หนึ่งเลยลูก ครับไม่ต้องวิ่งลู่นอกครับ ตัดเข้าลู่ที่หนึ่งนำด้วยตาซ้อครับหันหลังมามองธนงสปีดโค้งที่สองครับ เข้าสู่โค้งที่สามและทางลงห้าสิบเมตรสุดท้ายครับ ตาซ้อครับนำห่างประมาณยี่สิบเมตรธนงก็สปีดมาตาซ้อครับโอ้โหคุณครูนี่ลุ้นแบบสุดๆครับลืมปล่อยเชือกครับ ลำดับที่สามลำดับที่สามครับสุวรรณวิจิตรวิทยารับด้วยครับคุณครูครับ ยกมือขึ้นสูงสูงครับ ครับแล้วมันก็จะคลายความเหนื่อยลงครับ
รายการต่อไป เป็นการแข่งขัน รายการที่สอง วิ่งสองร้อยเมตรชายรุ่นสิบสองปี
สิบสองปีชายครับ
ชนะเลิศ
รายการนี้ครับสองร้อยเมตรสิบสองปีชายหญิงเสร็จก็จะเป็นวิ่งผลัดครับสี่คูณสองร้อยเมตรครับคนละหนึ่งรอบสนามก็แสดงว่าหมายหนึ่งสองสามสี่อยู่ด้วยกันครับ หนึ่งสองสามสี่อยู่ด้วยกันเลยครับไม่ต้องแยกครับ มาด้วยกันเลยครับ สิบห้าปีครับคนละสองร้อยเมตร ครับมานั่งรอตรงนี้เลยก็ได้ครับคุณครูครับพามาตรงนี้เลยครับ เพราะว่าวิ่งคนละหนึ่งรอบครับพามาทั้งหมดเลยครับคุณครูครับ ครับ อยู่ที่เดียวกันเลยครับคนละสองร้อยเมตรคนละหนึ่งรอบครับ ครับรายการสุดท้ายครับ สี่คูณสองร้อยเมตรชาย